สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่างยืนมาติดตามผลการทำงานของ3ามกระเล์แพนนวัตกรรมใหม่ ai, ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไลใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับตุงดินตราหญิงเกษตรครับซึ่งทำให้เกษต,ตรกรทั่วไทยนั้นลืมตาอ,อ้าปากได้วันนี้ผมมาติดตามสวนนะครับทุเรียนหมอนทองที่หมู่ห้าบ้าน,น,นชำม,ม่วงตำบลชำ อำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกดที่นี่ครับเขามีที่ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับแไร่ก็แบ่งเป็น192้ต้นทุเรียนอายุ5ปี8เดือนและสาคัญครับเขาก็มีอีกอายุ3ปีกับ9เดือนครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน88ต้นแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับเธอนั้นได้ปลูกทุเรียนอายุ5ปีตอนที่เธอรู้จักกับคู่หูนะ่ะเธอรู้จักตอนที่ อายุทุเรียน4ปีแล้วก็ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นโสมใบต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจเธอก็ไปปรึกษาคนข้างบ้านปรากฏว่าเขาแนะนําให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เธอก็ใช้มาโดยตลอดแก้ไขปัญหาทั้งกิ่งที่มันเล็กให้อวบขึ้นแล้วที่สําคัญครับใบางามเธอสังเกตได้จากการใช้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นครับเธอบอกว่าเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาปี2067เธอเริ่มมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพน เธอบอกว่าโอ้โหใช้แล้วดอกของเธอมาเต็มต้นที่สำคัญครับเธอปลื้มใจมากเลยจากเคยได้500กว่าลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เธอบอกว่านับไม่ท้วนเลยเพราะดอกออกขนาดนี้หัวใจของเธอพองโตมารู้จักเจ้าของสวนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แนะนำมันหน่อยเถอะครับว่าชื่นเรียงเสียงไรครับชื่อเจี๊ยบจันจรต้นงอค่ะอยู่บ้านชำม,ม่วงตำบลชำอำเภอกันทลักษ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ,คะผมขออนุญาตในฐานะที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่นี่ได้ใช้ คู่หูมาสจันเนี่ยนะครับใช้3มเกลือเลยไหมครับใช้3เกลือค่ะสามเกลือเลยนะทั้งหัวแพนนะครับทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยแล้วก็ไข่ตัวซานด้วยนะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับตอนที่เรารู้จักครั้งแรกนั้นอะเรารู้จักโดยการแนะนําของใครครับจากเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านค่ี่ยหินของเขาสวยแล้วก็เป็นดอกต้นนี้จะสวยเหมือนกันค่ะตอนนั้นอายุทุเรียนเราประมาณกี่เดือนครับตอนนั้น4ปีตอนทุเรียนอายุ4ปีนั้นเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราครับช่วงนั้นจะใช้ใช้สารเคมีเยอะ นะคะช่วงนั้นแล้วก็ต้นมันจะไม่โตต้นจะโทมแล้วใบมันก็จะไม่เขียวไม่แบบมันไม่สวยนะคะใบออกเหลืงลงองเเพราะว่าเราจะใช้ส่วนมากจะเน้นเคมีเยอะค่ะช่วงนั้น,นยังไม่รู้จักเบอร์แผนนี่นะ,ะเราก็เลยเดินไปหาเพื่อนบ้าน เพราะว่าต้นก็โสมใบก็ออกเหลืองด้วยแล้วก็กิ่งก้านสาขาก็เล็กน้อยนะครับทาให้เรารู้สึกว่าใจไม่ดีกลัวว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์ทนุถนอมมาจะไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่มีผลผลิตให้กับเราถูกไหมครับพอเริ่มนํามาใช้ตอนนั้นพอนามาใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเราใช้ไปกี่ครั้งกี่วันครับเห็นการเปลี่ยนช่วงนั้นเอามาใช้นะคะประมาณ1เดือนช่วงนั้นเอามาใช้ก็ยังไม่ได้ติดตามผลนะคะเพราะว่าไม่ได้สนใจดูนะคะครับผมค่ะแล้วก็ประมาณ1เดือนก็มาดูยอดจะออกมาค่ะยอดจะแตกดี แล้วก็ใบใบจะเขียวค่ะแล้วต้นนี้มันจะขยายขึ้นมาค่ะต้นมาขยาย <_ S 1> เรารู้ได้ไงว่าต้นมาขยายเราสังเกตจากอะไรครับสังเกตที่มันเป็นรอยรอยแตกออกมาเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ใช้มันจะไม่มีรอยแตกกิ่ง<อ>พวกต้นอะไรมันจะไม่อว้วนก็หมายความว่าเซลล์ของเขาเริ่มขยาย <_ S 1> ใช่ค่ะเซลล์ต้นวาเซลล์กิ่งก้านสาขากําลังขยายและเราก็ดูแลบํารุงรักษามาถูกไหมครับจนมาถึงขั้นที่เรียกกันว่ามีความภาคภูมิใจมันได้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นไหมครับ เห็นค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนะคะปีช่วงที่ใช้นะ่ะแต่จะยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะเพราะว่าลองผิดลองถูก<อ>ก็ยังลองดูว่าจะดีจริงไหม<อ>เห็นเขาใช้แล้วก็บอกว่าเออมันดีจริงแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดสินใจใช้ดู<อ>ทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะแล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะคแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือ ผลผลิตถูกไหมครับใช่ค่ะในปีที่เราใช้มาประมาณสักเกือบปีก็ว่าได้ถูกไหมครับใช่ค่ะเพราะนี่มาเข้าสู่ต้นอัทุูเรียนอายุ5ปกีกว่าแล้วถูกไหมครับเราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับปีที่แล้วนี่ก็คือมันมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะที่ได้ก็คือประมาณ500กว่าลูก500กว่าลูกใน192้ิต้นนี่นะลักษณะ ผลมััันนเป็ยงงไงครบลูกจะสวยนะคะมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นเค้แล้วก็เปลือกมันจะไม่ไม่นาค่ะถูกใจเราใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเค่เปลือกหนาเปลือกหนาแลทรง,งไม่สวยทรงไม่สวยทรงเหมือนอเค่นะฮะใช่ค่ะบ,บิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็แล,วกแล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะตัวนี้เนื้อแน่นเนื้อแน่นใช่ค่ะเพราะว่าจะพ่นลูกช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะพ่นไปที่ลูกด้วยใช่ค่ะพ่นไปที่ลูกเสร็จแล้วน้ำหนักของลูกหรอครับเป็นยังไงน้ำหนักนี้มันจะไม่เบานะคะรู้สึกว่าน้ำหนักนี้ ดีกี่กิโลต่อลูกประมาณครับที่ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้นบางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณ3กิโลกว่าก็มี4กิโลก็มีค่ะก็ถือว่าถูกใจเราสิครับใช่ค่ะเป็นมาตรฐานของ3โล4โล5โลถูกไหมครับดังนั้นก็ถือว่าได้มา500ลูกเริ่มต้นของการทําการเกษตรเราเริ่มเห็นผลผลิตนะครับรสชาติเป็นไงครับรสชาตินี่จะหวานกรอบอ๋อเหรอะหวานกรอบสีสีของเนื้อทุเรียนนี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้มโนื้ดี เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลยใช่ค่ะเป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเลยเนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรง<ช>ตามสายพันธุ์ตรง<ช>ค,ความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวสีสเกตเลยได้รับทานทุเรียนที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟส่วนที่สำคัญก็คือว่าขนาดเนี้ยบริษัท w o r ร์ค a สอ Innovation <S <S ก็ได้เพิ่มนวัตกรรมใหม่นะครับสามเกลือเวอร์แพนตัวนี้ 3G เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเราได้นํามาใช้หรือยังครับเอามาใช้แล้วค่ะน่าจะช่วงเดือนตุลาค่ะแต่ช่วงนั้นเป็นชุดใหม่แต่ยัง ไขตัวซานจะเป็นขวดอยู่ค่ะอ๋อตอนนั้นไคโตซานยังเป็นน้ําอยู่นะครับใช่ค่ะตอนหลังแล้วเนี่ยทเป็นชนิดผงละลายไวนะครับแล้วก็เห็นผลทางใจเลยเราตอนใช้เป็นน้ำนั่นนะครับนำมาใช้ในช่วงที่ตุลาก็ตุลาก็มาบํารุงแล้วก็ค่ะบารุงต้นทั้งใบทั้งทั้งพื้นดินด้วยค่ะช่วงนั้นจะฉีดที่พื้นดินด้วยค่ะฉีดพื้นดินด้วยใช่ค่ะแล้วก็ใช้หญิงเกษตรด้วยใช่ค่ะถูกไหมครับพอบํารุงต้นเสร็จแล้วตอนน้้าก็จะมีช่วงออกดอกซึ่งขนนนนาาาาาดเเีีี้้ท่รรสัมมภษณณ์อะะปกลงื มกราคม2568แต่ว่าใช้มาได้แต่ตุลา2567มันก็จะมาคาบเกี่ยวว่าบำรุงต้นด้วยแล้วก็จะต้องทำดอกด้วยถูกไหมครับ,รบเราเราใช้ในการทำดอกอย่างไรครับก็คือจะฉีดฉีดใต้ท้องกิ่งนะคะไรตัวซานกับชุดใหม่สูตรใหม่นี้นะใช่ค่ะชุดใหม่สูตรใหม่ตัวนี้เลยค่ยะ,คะคแล้วเกิด ปรากฏการอะไรกับเราครับดอกจะออกมาทุกกิง่งออกมาแบบเยอะมากคะ่ะแล้วก็ดอกดอกจะสมบูรณ์ด้วยคะ่ะโันนี่ออกทุกกิ่งจริงนะครับที่เราสังเกตเข้าไปดูเนี่ยออกทุกกิ่งแล้วก็ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็<ถ>ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นไม่โทมคะ่ะใบก็ยังเขียวสวยอยู่ก็นี่ถ้าดูด้วยตาเนื้อเราก็เห็นว่าชัดว่าเข้ามาแล้วเห็นความแตกต่างนะครับใ,ในฐานะที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้สังเกตปัจจุบันนี้สังเกตกันทุกมือ้อทุกคราวเลยก็ว่าได้ถูกไหมครับพอเราสังเกตอย่างนี้แล้วเราคาดการณ์ไหมครับว่าสิ ร,รู้สึกว่าพอเพียงแล้วก็ภูมิใจในตัวนี้ค่ะคแล้วก็อยากให้แบบสมาชิกหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเปิดใจลองใช้ดูนะคะเมื่อปีที่แล้วเราได้มา500ผลไม่ต้องคิดเป็นเงินหรอกครับให้รู้ว่าเราภูมิใจแล้วถูกไหมครับปีนี้ครับดูจากดอกเนี่ยเราคาดว่าเราจะไว้ผลผลิตสักต้นละกี่ลูก ผลจะเป็นสายแบกหรือว่าสายที่ว่ากลัวๆกล้าๆหรือยังไงครับช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับน่าจะคิดไว้ว่าหน้าประมาณ30-40ลูกต้นหนึ่งค่ะจะไว้อย่างนั้นเลยใช่ค่ะด้วยความมั่นใจด้วยความมั่นใจค่ะโอ้โหพอเธอบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่เธอยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิมอันนี้ก็ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เรียกกันว่า68ทําให้เธอก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจากการที่เรียกว่าเป็นสวนต้นแบบก็ว่าได้ถูกไหมครับในการที่เริ่มมาทําแล้วก็เห็นผลผลิตเป็นปีที่2 2ปีีท่ก็ถือา ว่าทำให้เธอนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ดีผมถามนิดนึงนะครับพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีมาเป็นระยะเวลาตั้ง4ปีไอ้สปีที่ผ่านมานั้นเราใช้เกี่ยวกับเรื่องสารที่เป็นบำรุงดูแลรักษาต้นพืชเนี่ยเราใช้ไปเยอะไหมครับสมัยน,นั้นใช้เยอะค่ะถือว่าประมาณ90%ซก็ได้ค่ะจากรายจ่ายจา,ยจากราย<ด>จ่ายทั้งหมดใช่ค่ะไอ้ส่วนของสารบำรุงต้นพืชเนี่ยนะที่เป็นเคมีเนี่ยทั้งยาทั้งปุ๋ยอะไรแบบนี้เพราะว่าจะส่วนมากจะเน้นเคมีช่วงนั้นที่ยังไม่รู้จักตัวนี้้ใช เลยนะครับราย<ใ>จ่ายของเราจงรอดมีเงินร้อยหนึ่งเราเก็บเหลือ10บาทเอง <c oughs> แต่ใส่พิธีต้นไม้90บาทปัจจุบันหลังจากที่หันมาใช้3เกลเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่หรือตอนที่เป็นดั้งเดิมเขานั้นนะครับ <c oughs> เรา ลดค่าใช้จ่ายจาก90%ลดลงไปไหมครับลดค่ะถือว่าน่าจะประมาณ5้บเรได้ค่ะลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะลดไปครึ่งหนึ่งเลยจากเคยใช้90ไปเหลือ50ก็หมายความว่าเราประหยัดเงินไปอีก40ถูกไหมครับคิดเป็นร้อยบาทก็คือประหยัดเงินไปตั้ง40บาทจากการใช้เราใช้แค่50บาทเหลือเงินเก็บตั้งเป็น50บาทเหมือนกันอ่ะถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้มาอย่างนั้นก็ถือว่าพลังใจตรงนี้เป็นเรื่องสําคัญเพราะการเกษตรมันก็คือหัวใจสําคัญคือต้องลดต้นทุนถูกไหมครับแล้วววกดสสยยอ ดอกไม่ร่วงค่ะ,อะดอกนี่จะสมบูรณ์นะคะดอกไม่ร่วงด้วยใช่ค่ะโอ้โหนี่เติมตอนท้ายว่าดอกไม่ร่วง <อก S 1> หัวใจสําคัญนะครับสาคัญที่สุดนะครับก็คืออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจตรงนี้กับเกษตรกรโดยขีดเส้นใต้ให้กับพลังนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับเราโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดครับเช่นเชิญครับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่า จังหวัดอื่นนะคะที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่บำรุงต้นนะคะทำให้ต้นสวยต้นอวบแล้วก็ใบนี่ก็จะเขียวสวยะคะ่ะใบมันแล้วก็อยากให้เปิดใจใช้ดูเพราะว่าใช้มานี่คือให้คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ กับคะแนนตัวนี้ครับผมค่ะกับชุดนี้นะคะคู่หูเวอร์แพนเนี่ยค่ะคุณครูให้คะแนนเต็มร้อยสาหรับผลิตภัณฑ <c lude> ์3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สําคัญครับเมื่อให้เต็มร้อยอย่างนี้ในผู้ใช้ก็หมายความว่า,วานั่นคือความมั่นใจเต็มร้อยอย่างนี้ครับก็จะมักจะมีผู้ที่จะทําเทียมเรียนแบบโดยไม่สงสารเกษตรกรซึ่งทุกคนนั้นเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้เวอร์คัสอินโนเวชั่นแต่ท่านทั้งหลายครับที่กำลังทำเทียมเรียนแบบก็เท่ากับว่าทำร้ายเกษตรกรขอเถอะครับถ้าทำ ก็ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ทำร้ายเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสำคัญของประเทศชาติในการทำให้ผลผลิตเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญครับเงินทองทุบบาททุตัตางของเกษตรกรเต็มไปด้วยหยาดเหงือ่อแห่งความเจ็บปวดนะครับถ้าท่านทำร้ายเขาอย่างนั้นขอทุกท่านนั้นได้เพิ่มพูนนะครับความรู้สึกให้กับเกษตรกรด้วยได้การใช้ของจริงอย่าไปใช้ของเทียมเรียนแบบเลยอันนี้มิสเตอร์เกษตรย่างยืนก็ขออนุญาตเตือนกันไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจีย๊ยบเป็นอย่างสูงที่ได้ความกระจ่าง ในระบบของการเกษตรที่เรียกกันว่าอินรียโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่มิเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปะติดตามทุกสวนที่ใช้นวัตกรรมใหม่ของเวอร์แพนนะครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตขอบคุณทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทําการเกษตรครับสวัสดีครับ